สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้กวางจะมาอัปเดตพลังงานให้กับเพื่อนๆในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะ โอเคมา เดี๋ยวกวางจะอ่านไปตามที่ ไพ่แนะนำหรือไพ่บอกนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องสุขภาพนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีพลังงานอะไรที่เด่นๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบ ลงรายละเอียดนะคะ กวางจะทำเป็นคลิปแยกเนาะสำหรับสามสถานะของเดือนพฤศจิกายนนะเหมือนเดิมนะแต่ว่าอาจจะมาช้านิดนึงนะเดี๋ยวกวางมาอัปเดตแบบสั้นๆให้ก่อนเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานอะไรบ้างนะคะที่จะโดดเด่นสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษค่ะมาดูกัน อืมโอเคมา ทำไมอ่านทุกราศีน่าจะขึ้นแต่เรื่องความรักความสัมพันธ์ <laughs> โอเคเพื่อนๆได้สิบถ้วย เด็กถือไม้เท้าเจ็ดเหรียญไพ่เดทแล้วก็ไพ่ห้าไม้เท้าใต้สำรับขึ้นเก้าดาบอืมก็มีความรู้สึกว่า เออ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่เพื่อนๆรู้สึกว่า เพื่อนๆมีความมันมีความเครียดแล้วก็วิตกกังวลอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนเท่าที่กวางมองนะมันน่าจะเป็นไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเป็นเรื่องของครอบครัวคือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เพื่อนๆเอ่อเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วหรือว่าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วหรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วนะอืมกวางมีความรู้สึกว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันจะเป็นภาวะที่เรารู้สึกว่า มันจะเป็นมันจะเป็นช่วงอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราเครียดเรารู้สึกเรามีความวิตกกังวลแล้วก็มันเหมือนกับเอ่อ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อืมสำหรับความสัมพันธ์นี้ที่เพื่อนๆกำลังดำเนินอยู่หรือว่าเป็นอาจจะเป็นเรื่องในครอบครัวก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของแบบชู้สาวเนาะอาจจะเป็นเรื่องในครอบครัวแต่ก็รู้สึกว่ามันจะมีปัญหามันจะมีคอนฟ lict บางอย่างที่มีเรื่องราวที่เป็น ที่มันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้เยอะ ถ้ามันเป็นเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้แต่งงานกันกวางก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆอาจจะดีลอยู่กับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือว่าเป็นคนที่เราเองนั่นแหละที่มีเจ้าของแล้ว ทีนี้มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ มันเต็มไปด้วยเอ่อเรื่องราวที่วุ่นวาย <laughs> เออ มันเต็มไปด้วยแบบเนี่ยมันจะมีเห็นไหมว่าไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยมันไพ่ของแบบว่ามันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มันวุ่นวายซับซ้อนอยู่ในเนี้ยคืออาจจะเป็นเรื่องที่ เราไปเกี่ยวข้องกับมือที่สามของเขาหรือมือที่สามของเราเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์อาจจะมีการแบบ ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือถ้าเป็นเรื่องราวของในครอบครัวมันก็อาจจะเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในครอบครัวเรา เอ่อ อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่เข้ามาเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ของเรา อาจจะมีญาติของเขาที่เข้ามาแทรกหรือว่าเข้ามาแบบ เอ่อ ให้คำแนะนำ แล้วมันทำให้เกิดเนี่ย คอนฟลิกต์ ต่างๆ ที่มันเห็นปะ เห็นไพ่เป็นว่าชัดเจนมากคือ มันจะมีหลายคนที่เข้ามาพัวพันในในเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆกำลังดำเนินอยู่ คือแต่ละคนน่ะอาจจะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันเนาะ แต่ทีนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงที่มันเต็มไปด้วยแบบอย่างที่กวางบอกอะ มันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เพื่อนๆก็จะรู้สึกว่ามันเครียดน่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเราอยากที่จะให้ให้เรื่องราวเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลง เออ คือเพื่อนๆอยากที่จะให้ทุกอย่างอะ มันจบลงสักทีกับไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าการจบลงเนี้ยมันจะเป็นการจบลงด้วยวิธีไหน เพราะว่าไพ่ไม่ได้ขึ้นแบบนั้นว่าเพื่อนๆอยากตัดสินใจแบบไหน แต่ก็รู้สึกว่า เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเราอยากที่จะให้มันแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงในในเรื่องราวเนี้ย มันอาจจะเป็นจุดที่เพื่อนๆจะตัดสินใจว่าถ้ามันมีปัญหามากนัก <laughs> เออ มันอาจที่จะแบบมันต้องจบลงไหม หรือถ้ามันไม่จบลงมันก็ต้องหันหน้ามาพูดคุยกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้มันเป็นจริงเป็นจังสักที อืม เพราะว่า กวางว่าก่อนหน้าเนี้ยเพื่อนๆเหมือนกับเขาเรียกไงดีอะ มันเหมือนกับว่า เรา เรา เรายืนดูความสัมพันธ์เนี้ยที่มันดำเนินมา เป็นระยะเวลานานกวางรู้สึกว่าหน้าไพ่ที่กวางกำลังอ่านเนี่ยเป็นคนที่มีความสัมพันธ์มา มานานแล้วอะ คือ เออ คือเหมือนกับว่าดำเนินความสัมพันธ์เนี้ยมานานแล้ว แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันถึงจุดที่เราแบบ เรา เราไม่อยากที่จะ ลงทุนลงแรงหรือเราไม่อยากที่จะออก action อะไรไปมากกว่านี้ อืม เพราะว่าตอนแค่ตอนเนี้ย มันก็เต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มันวุ่นวายซับซ้อนพอแล้วอะ มันเหมือนกับเพื่อนๆน่ะถอยตัวเองออกมาหนึ่งก้าวแล้วก็มองดูปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเหมือนไอ้ตาคนเนี้ยเจ็ดเหรียญเห็นปะ คือเรา เราหันยืนมันเหมือนกับว่าเราถอยออกมาเพื่อมายืนเป็น เป็นผู้ชมอะ แล้วก็มองความสัมพันธ์เนี้ยหรือว่ามองเรื่องราวต่างๆดูว่า เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเหมือนเราอยากที่จะเข้าใจปัญหา แล้วก็เราอยากที่จะแก้มันอย่างแท้จริงที่ไม่ใช่แค่แก้อย่างผิวเผิน เออ มันจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆรู้สึกว่า มันเหมือนกับ เรา เรารู้สึกว่ามัน มันได้เวลา มันถึงเวลาแล้วที่ ที่เราจะต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังสักที อืม แต่กวางก็ยังไม่เห็นหน้าไพ่นะว่า ว่ามันจะแก้ปัญหาอย่างไร เออ เพราะว่ากวางไม่ได้ขยายให้เนาะ แต่ว่าแน่ๆ มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ เนี่ยมันมีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เยอะ แล้วก็มันอาจจะมีช่วงเวลาที่เราอาจจะเครียดวิตกกังวล อาจจะเพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวังนะในช่วงเวลาครึ่งเดือนแรกของ เอ่อ ของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยว่ามันอาจจะมีภาวะเครียด อาจจะต้อง เอ่อ เขาเรียกไงดีอะผ่อนคลายตัวเองบ้างเนาะเพราะว่ากวางมองว่าสภาวะเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่หนักพอสมควรเนาะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำบ้างนะคะเพราะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกไงดี เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่อะเออแล้วก็มีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนี้เหมือนที่กวางบอกว่า ถ้ามันเป็นคนที่แต่งงานแล้วมันอาจจะไม่ได้แก้ไขง่ายๆเพราะว่ามันนึกภาพออกไหมว่าคนที่แต่งงานแล้วเนาะมันก็มีทั้งครอบครัวเราครอบครัวเขาหรือแม้กระทั่งคนที่คบกันมานานๆน่ะ มัน มันคือคนที่แบบต่างคนก็ต่าง รู้จักครอบครัวซึ่งกันและกันทีเนี้ยพอปัญหามันเกิดขึ้นน่ะมันก็ไม่ใช่แค่เราสองคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะมันจะมี ทั้งญาติทั้งเพื่อนทั้งคนที่เราเคารพนับถือหรือแม้กระทั่งมันมือที่สามของเราหรือของเขาอะไรก็ไม่รู้อะมันมารุมมาตุ้มกันน่ะในตอนเนี้ยอืมเพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะโอเคเรามาให้ไพ่นะคะให้คำแนะนำซิว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะคะ มาขอสามใบค่ะ อืม The Empress นะคะ เอ่อแปดถ้วยแล้วก็เด็กถือเหรียญใต้สำรับอืมใต้สำรับเป็นสิบไม้เท้า อ่ะไพ่อยากจะบอกว่าในช่วงจังหวะเนี้ย สิ่งที่ดีที่สุดที่เพื่อนๆสามารถทำได้คือเราต้องหันกลับมารักตัวเองก่อนอืมเป็น The Empress ก่อนคือก่อนหน้าเนี้ยไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามอ่ะให้เราถอยหลังออกมาหนึ่งก้าวอืมให้เพื่อนๆอ่ะถอยหลังออกมาจากปัญหาเนี้ยหนึ่งก้าวแล้วก็ เออเพราะว่าตอนเนี้ยมันมันเต็มไปด้วยคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้หรือว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มันแบบ เยอะแยะไปหมดเลยทีเนี้ยเราลองถอยออกมาก่อนคืออาจจะไม่ได้แบบเอ่อเลิกกันไปเลยหรือว่าแยกห่างกันไปแต่เหมือนกับว่าเราถอยพักเบรกออกมาอยู่กับตัวเองก่อนเออถอยออกมารักตัวเองก่อนแล้วก็พิจารณาเรื่องราวเหล่าเนี้ย เอ่อให้ถี่ถ้วนด้วย ด้วยเหตุและผลแล้วก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมารักตัวเองอะเราจะเราจะเอาอคติต่างๆอะวางลงได้มากขึ้นเออเรา เราจะรักคนอื่นพอเรารักคนอื่นน้อยลงอะมันก็เหมือนกับเราจะไม่ปิดตาตัวเองนึกออกไหมคือบางครั้งอะตอนที่เรายังยังอยู่ในวงที่มันแบบขลุกขลิกอะไรกันน่ะมันจะมองภาพยากอะทีนี้ถ้าเราถอยออกมาเนี่ยถอยออกมาเป็นแปดถ้วยถอยออกมานิดนึงก่อนแล้วก็มานั่งเป็น Empress คือรักตัวเองก่อนให้ความรักกับตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นหรือก่อนที่เราจะแบบ ไปประนีประนอมกับคนอื่นน่ะกลับมารักตัวเองแล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องราวเนี้ยคือกวางไม่รู้ว่าหนึ่งเหรียญเนี้ยนะถ้าเกิดว่ามันเป็นที่มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่ะ เออถ้าถ้าเรื่องราวเนี้ยมันมันเกิดขึ้นจากตัวเราเออถ้าถ้าเราเป็นคนที่ทำผิดเองก็ กลับไปขอโทษหรือว่าขอโอกาสหรือว่า กลับไปหันหน้าพูดคุยปรับความเข้าใจกันแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราเป็นคนทำความผิดอะแล้วก็กลับมาเป็นคนสวยๆรักตัวเองอะแล้วอีกฝั่งหนึ่งอะที่เขาเป็นคนทำผิดอะเขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสแล้วก็ ปรับความเข้าใจทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาแบบเออหันหน้ามาคุยกันได้มาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากวางก็ไม่รู้นะว่าเรื่องราวแต่ละคนน่ะคือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนผิดก็ก็ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้เราอะเหมือนกับ กลับไปหยิบยื่นสิ่งดีๆเนี้ยให้เขาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปขอโทษขอโอกาสด้วยด้วยความจริงใจ คือเพราะว่าไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยเห็นป่ะว่ามันมาพร้อมกับความจริงใจ ความชัดเจนเออความแน่วแน่ ความมั่นคง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำผิดอ่ะให้เราถอยตัวเองออกมาแล้วคนอีกคนนึงอ่ะเขาจะให้เขาใช้เวลาของเขาไป แล้วก็เขาจะกลับมาขอโทษแล้วก็ขอโอกาสด้วยตัวของเขาเองในเวลาที่เขาพร้อมเออในเวลาที่เขาได้ไตร่ตรองทุกอย่างมาอย่างดีแล้ว เพราะว่า คือตอนนี้ปัญหาเนี้ยมันหนักมาก คือมันเป็นสิบไม้เท้า คือกวางว่ามันหนักสำหรับทั้งคู่เลยนะ คือมันเป็นเรื่องราวที่ต่างคนต่างก็แบบแบกไว้อะคือแต่ว่าแต่กวางมองว่าทั้งสองคนน่ะ ก็จะสามารถผลักไอ้สิบไม้เท้าเนี้ยเห็นปะว่าไอ้ตาคนเนี้ยคือมันพร้อมที่จะแบบผลักปัญหาทุกอย่างเนี่ย ให้มันแบบทลายหายไปอะเออพร้อมที่จะผลักปัญหาแล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์ต่อไปได้แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็เหมือนกับหันกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนอืมแล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอะก็ว่าคนทั้งคู่อะไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นคนผิดอะจะหันหน้ากลับมาแล้วก็ แล้วก็มาพยายามทำให้ทุกอย่างอะมันดีขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้อาจจะยังไม่ใช่ในช่วงที่เป็นครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกเนี้ย มันอาจจะหนักหน่วงนิดนึงแต่กวางเชื่อว่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูพลังงานกันในช่วงเออครึ่งเดือนหลังแล้วกันว่าปัญหาเนี้ยมันจะคลี่คลายไปในแบบไหนแล้วก็มันจะดำเนินไปในทิศทางใดต่อไปเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ เอ่อ Oracle บ้างนะคะมาดูซิว่าไพ่ Oracle มีอะไรจะบอกเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษบ้างก็เป็นกำลังใจให้เนาะแต่ว่ากวางเชื่อว่าเพื่อนๆชาวราศีเมษเนี่ยคือเป็นชาวธาตุไฟอ่ะคือด้วยตัวของเพื่อนๆเองอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งอยู่แล้วอ่ะอืมเพราะฉะนั้นเนาะก็ดึง power ของตัวเองนะคะที่เป็นไพ่ The Emperor ไพ่ประจำตัวเนาะพยายามดึงพลังของตัวเองกลับมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็สู้ต่อไปนะคะโอเคเรามาดูไพ่ Oracle กัน Royal Heart เนี่ย คือไพ่อยากจะบอกว่า ให้เรามีจิตใจที่มัน Royal คือไงนะ เอ่อที่มันมั่นคงแล้วก็แบบซื่อสัตย์อ่ะเออคือคือความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดำเนินต่อไปได้ก็ต่อเมื่อคนสองคนน่ะซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความรักความรู้สึกที่มีให้กันแล้วมันจะสามารถผลักดันให้ความสัมพันธ์เนี้ยดำเนินต่อไปได้เนาะโอเค เดี๋ยวมาดูไพ่ Moonology กันบ้างนะคะ The energy is gaining momentum อืมคือ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันยังสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้หรือว่าคลี่คลายปัญหานี้ไปได้อะมันจะต้อง คือเพื่อนๆจะต้องรักษาพลังงานที่เราจะใส่ลงไปในความสัมพันธ์เนี้ยคือหมายถึงว่าถ้าเราอยากที่จะแก้ปัญหาพอเราถอยออกมารักตัวเองแล้วอ่ะเราก็ต้องเหมือนกับพยายามหันหน้าเข้ามาหากันอ่ะถ้าเราหลีกเลี่ยงหรือว่าเราแบบเราหนีปัญหาต่างคนต่างแบบ เออหลีกหนีปัญหาไปแล้วก็ไม่หันกลับมาแก้ไขปัญหาร่วมกันน่ะคือคือความสัมพันธ์เนี้ยมันมันจะแก้ไม่ได้เลยเออคือคือมันต้องมันต้องอาศัยแรงมันต้องอาศัยแบบการที่จะแบบ ช่วยกันผลักดันให้ให้ปัญหาเนี้ยมันมันคลี่คลายไปได้คือทั้งสองคนเนี้ยต้องหันหน้าเข้ามาหากันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกซิว่ามีอะไรอยากจะบอกอีกบ้างนะคะ Death I am learning that ending are merely beginning อืมคือ คือไพ่ Death เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่าให้เราแบบ เลิกล้มหายตายจากกันไปเลย แต่หมายถึงว่า ให้เราพยายามที่จะแบบ เขาเรียกจบ cycle เดิมๆอะเออถ้าเกิดว่ามันเคยมีเรื่องราวปัญหาอะไรที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายซับซ้อนอะ ให้เราพยายามหันหน้ามาคุยกัน แล้วก็เหมือนกับแบบสื่อสารกันให้ชัดเจน แล้วก็ ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไปแล้วก็แล้วก็จบ เรื่องเก่าๆที่มันเคยคั่งค้างในใจอะแล้วก็แบบเหมือนกับกดปุ่ม refresh เออแล้วก็มา restart ความสัมพันธ์นี้กันใหม่ อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าแต่กวางก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆจะต้องแบบเออหันกลับมาแล้วแบบฟื้นฟูกันใหม่อีกครั้งนะ คือครั้งนี้ครั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองว่าพลังงานหรือว่าเออความสัมพันธ์นี้มันแบบมันวุ่นวายมากอะเพื่อนๆจะเหมือนที่กวางบอกว่าเพื่อนเพื่อนๆจะตัดสินใจอะเออทีนี้การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะจบ ความสัมพันธ์นี้ไปเลยก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่อะ เราก็ต้องจบเอ่อวงจรเก่าๆเออปัญหาเก่าๆคือเหมือนกับว่าต้องต้องหันกลับมาเคลียร์ด้วยกันแล้วก็เหมือนกับกดปุ่ม restart ใหม่อีกครั้งนึงแล้วก็เริ่ม cycle ใหม่กับคนเดิมก็ได้หรือเพื่อนๆจะไปเริ่มกับคนใหม่ๆก็ได้แต่เพื่อนๆต้องปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไปก่อนเนาะอืม มันถึงจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะแล้วมาดู Romance Angel ว่ามีอะไรจะบอกเพื่อนๆบ้างนะ This could be the one อืมอันนี้ก็บอกว่า เออมันเหมือนกับคนที่คบกันมานานนะจริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ใช่ของเพื่อนๆนะแต่ทีเนี้ยก็ต้องอยู่ที่ว่า เออเพื่อนๆยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไหมถ้าเพื่อนๆยังอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เหมือนที่ก็บอกว่ามันจะต้องอาจจะต้องซื่อสัตย์เออซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อเขาซื่อสัตย์ต่อความสัมพันธ์แล้วก็เราต้องลงทุนลงแรงแล้วก็ใส่พลังลงไปใน ในในการที่จะแบบหันมาช่วยกันแก้ไขปัญหาเนาะแล้วก็กวางว่ามันจะสามารถคลี่คลายแล้วก็แบบ เอ่อดำเนินต่อไปได้อย่าง อย่างดีอะอย่างราบรื่นแต่ว่าในช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันอาจจะติดปัญหาหน่อยเนาะกวางก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกคนเลยเนาะอันนี้ก็เป็นภาพรวมพลังงานเด่นๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะยังไงกวางก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องกวางไว้ด้วยแล้วก็มาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ